ก็วันนี้นะคะ
อ่าวันนี้น้องมาร์กกับพี่น้องมา
วันนี้นะคะพี่น้องกับน้องมาร์กนะคะ มาสาธิตการใช้เครื่องนี้คือเครื่องอะไร
อ่า
เครื่องอ่าเอาออกมาก่อนนะคะ
ซูมใกล้ๆเลยซูมใกล้ๆเลย
อ่านะคะเครื่องเครื่องซื้อสินค้านะคะ
สินค้าเยอะเลย
ซึ่งสินค้าของเรามีหลากหลายมากนะคะ
นี่น้องมาร์กก็มาด้วย
นะคะแล้วที่สำคัญถามว่าเครื่องนี้มันดียังไง
อืม
เครื่องนี้นะคะเป็นของบริษัทอินดีมนะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อจับมือกับสบายเทคโนโลยีใช่ไหมคะนะคะเอาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะจะจบไหมเนี่ย
พี่น้องแล้วแล้วเราสามารถใช้อะไรได้บ้างในการซื้อ
นะคะนี่นะคะอ่า นี่นะคะก็จะใช้ True Money ก็ได้ใช้ True Point พร้อมเพย์สบาย แล้วก็ยังมีของเรานี่เลยค่ะ
ที่สำคัญ
Ant Token
อ่า ที่เราได้ไปใช่ไหมพี่น้องที่แถมฟรีให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่ง ถูกต้องค่ะ ซึ่ง Ant Token นี้นะคะ ผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับจะต้องเป็นนักนักธุรกิจหรือเป็นสมาชิกของธุรกิจของอินดีมเท่านั้นนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ
ซึ่ง Ant Token นี้ได้มาจากอะไรได้จากการบริโภคสินค้าของบริษัท และบริษัทก็แถมเหรียญ Ant Token ให้ค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราเองก็จะได้นำ Ant Token เนี่ยมาซื้อสินค้าต่างๆนะคะ
มาซื้อโอ้โห
ในตู้นี้
พี่น้องสินค้าขนมเยอะเลยอ่ะ
อ่านะคะก็จะมีสินค้าแล้วแต่นะคะ
กินอะไรดี
แต่วันนี้นะคะเนื่องจากพี่น้องนะคะใช้ Ant Token หมดแล้ว
พี่น้อง อยากใช้เงิน เงินสด
พี่น้องใช้ Ant Token ของพี่น้องหมดแล้วเดี๋ยวใช้เงินสดน้องมาร์กนะคะ ในการซื้อสินค้าให้ดูนะคะ
อ่า
ก็วันนี้เราใช้เงินสดเอาเลยค่ะ น้องมาร์กเอาเงินเข้าไปเลย
อืมพี่น้องตู้ตู้นี้จะไปอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ตู้นี้ก็จะอยู่ตามแล้วแต่เนาะตามห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลซูเปอร์มาร์เก็ตหรือผู้ที่เขาจะเปิดเขาเรียกว่าลงแฟรนไชส์นะคะลงแฟรนไชส์ตู้ของเรานะคะ
อืม
ก็สามารถจะมีตู้เนี้ยค่ะ อยู่ตามจุดต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะคะอ่าตอนนี้
เอาน้ำเปล่าค่ะ น้องมาร์คน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเลือกน้ำน้ำแรกแล้ว
เอามาสองขวดน้องสองขวด
อ่า
ขวดละเก้าบาทสองขวดครับ เดี๋ยวค่อยดูมันออกมาเงี้ย
โอเคมาแล้วค่ะ ตู้ทำงานแล้วค่ะน้ำจึง
อืม มาแล้ว
มานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาค่ะอ่ามาแล้วค่ะ
อืม
เรียบร้อย
ได้แล
เดี๋ยวร้อตังทอนสักครู่นะคะ
ว
ตู้เราทอนตังได้ด้วยนะคะ
ทอนเงินด้วย
ตรงนี้ใช่ไหม
เอาสองบาท
อ๋อตรงนู้นตรงนู้น
เอ้ยไม่ใช่ เอาสองขวด
เอาสองขวดเอาอีกขวดหนึ่งอ่ะ
เอาสองบาท
อ่ะเอาหยอดเหรียญตรงนี้อ่ะหยอดเหรียญตรงนี้ตรงนี้อะไรเนี่ยตรงนี้อ๋อบัตรใช่ไหมตรงนี้พวกบัตรอะไรค่ะเก้าบาท
เอาสองขวด
กินเนาะที่เราจะเอาไป
เลือกสินค้าเลยค่ะเบอร์อะไรคะ.